แม่ป้าครับแม่ป้ามันหนาวไหมแม่ป้าผมขอเงินแน่ครับแม่ป้าครับ
เอา
ผมหนาวไหมแม่ป้าผมขอเงินแน่
หนาวก็จะ หนาวมึงก็สิมาขออีหยังนำกู
เอา ให้เดี๋ยวไปแก้หนาวจักหน่อยเขาดอกมันหนาวมันสั่น
ป้านี่แม่ มีมือดังมือใดเนี่ยมึงบ่มาขอกูน่ะนะเฮ้ยบักแห้งเอ้ยเนาะ
เอา เอาเจคนสวยครับเจไม่อยากเห็นมือท่านนะบ่ครับเจคนผู้จบผู้งามปะเนี่ยครับเจ
เฮ็ดบุญติละ
อืมเจครับ
มึงสวย
เจคนสวยคนผู้จบผู้งามมันนี่เจไม่อยากไปเห็นบุญให้ท่านเนี่ยบ่ครับเจ
เฮ็ดบุญติละ
ครับ
โอ้ให้เงินลูกเงินหลานเนี่ยคือให้บุญแม่นบ่
เอาเดี๋ยวเห็นบุญนี่ไหมปะเจครับเจ เจคนสวย
สีสี สีเขียวสีเขียวเนี่ยคือบ่ล่ะสีเขียวคือบ่
ไป โอ้ยมันบ่คือครับบ่คือหรอกเจคนสวยผมครับเจคนสวยผู้จบผู้งามปะเนี่ยบ่คือครับอีหลีเบิ่งรถพี่น้องบ่คือดอกเนาะ
สีเขียวนี่บ่ได้ติ
บ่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 คือดอกพี่น้องเบิ่งรถบ่เสียผมน่ะ สำหรับเจคนสวยผู้จบผู้งามนี่ต้องใบสีแดงตัว อือจังซี่ได้ไหมเจคนสวยผู้งามมันน่ะ
จังซี่ติละ
เฮ็ดบุญให้ท่านเออนี่แหละครับ
จังซี่ติ
แมนแมน
จังซี่ติ
มามาบัดเนี่ยเจอย่าไปถือโดนหลายเถอะผู้จบผู้งามปานนั้นเฮ็ดบุญให้ท่านไปนั่นน่ะนั่นล่ะลูกหลานขอนั่นแมน
นี่ติ นี่ติเฮ็ดบุญ
นี่แหละเฮ็ดบุญครับ
มันเฮ็ดบุญหลังไปเฮ็ดอยู่วัดแล้วแม่นเด้อล่ะ
บ่เฮ็ดที่ไสก็ได้คือเก่าเฮ็ดบุญนั่นน่ะนี่ล่ะ
แม่นติละ
เบิ่งรถพี่น้องไอ้อีหลีคันนี้ให้จะไปเฮ็ดหน้าตาซึ่งเกียบมันเกียคนสวยมันมันบ่งามแม่น
อุ้ยติต้องเยี่ยมติละต้องเยี่ยมติ
อีหลี
ต้องเยี่ยมติ
เออต้องยิ้มถู
ติ
มันยิ้มได้แง่บ่ได้ดิ
ติ
เออยิ้มแบบกัดฟันมาเอาดินเจคนสวย
ติ ติ
ไปก่อนเด้อเจเด้อครับเด้อเจคนสวยครับแม่ป้าเจคนสวย
ติ
ไปกันดอกแม่ป้าตัวเด็กเสียนะโอ้ ไปก่อน
อะไรก่อว่างัน
ตัวเด็กเสียวันนี้แม่
อุ้ย
ยองเด็กก็ได้อู้ไปกันดอกเด็กขึ้นลอยแล้ว
บักแห้งมึงไอ้มึงมึงมาอีกแล้วกูมาสั่งมึงเถอะเนาะห่ามึงไอ้น้องเออไป